สวัสดีค่ะทุกคนรับลูกเลิกเรียนเสร็จแล้วนะคะผมก็จะพาลูกแวะมากินข้าวนะคะ หลังเลิกเรียนที่ร้านนี้นะคะ บ้านแกงค่ะอยู่พัทยาเหนือซอย1นั่นเองค่ะ อยู่ข้างๆผักบุ้งลอยฟ้านะคะ เปิดใหม่ค่ะทุกคน นี่พาไปดูบรรยากาศด้านในของเขานะคะ นี่จะอบอุ่นเหมือนอยู่ในบ้านเลยค่ะทุกคน นี่ prop เยอะมากสามารถเป็นมุมถ่ายรูปคือเยอะมากๆเลยนะคะ แวะมาเช็คอินกันได้ เมนูแรกนะคะ ก็จะเป็น5กรอบค่ะทุกคนนี่ ปุ่มก็จะจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้นะ ที่จริงเขามีน้ำจิ้มบ๊วยเลยด้วยนะคะทุกคน ผมก็จะชิมโหกรอบแบบกรุบๆชอบมากค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโรตีแกงเขียวหวานค่ะ นี่เราก็จะจิ้มลงไปแบบนี้เลยนะคะ ให้พี่โซ่ชิมนะคะ ทุกคนนี่ ก็รสชาติแบบว่าแกงเขียวหวานนะคะ สไตล์บ้านแกงเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นฉู่ฉี่กุ้งนะคะ บอกเลยว่า ผมชอบมากเมนูนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่ากุ้งเขาตัวแบบบิ๊กเบิ้มแบบนี้เลยนะทุกคนโหเข้าปากเกือบไม่ได้นะทุกคนคือตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ต่อมาค่ะก็จะเป็นแกงคั่วหอยขมใบชะพลูค่ะ ซึ่งเมนูนี้บุ๋มไม่ได้กินนานมากๆแล้วนะคะ มาชิมที่บ้านมีใบชะพลูมันก็จะออกแบบว่าขมๆนิดหน่อยนะคะ
แกงค่ะ
แล้วก็ตามด้วยกะทิคือเครื่องแกงเขาถึงพริกถึงขิงมากๆ เขาไม่ห่วงเครื่องเลยนะคะ ทุกคนคือแบบโอ้โห จัดเต็มให้มากๆเลยค่ะ วันนี้บุ๋มสั่งมาประมาณรวมๆแล้วก็10อย่างนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเมนูหมูฮ้องนะคะ ก็คล้ายๆกับหมูพะโล้นั่นเองค่ะ เขาเสิร์ฟพร้อมไข่ต้มนะคะ บอกเลยว่าหมูเขานี่แบบโอ้โหนุ่มตุ๋นจนนุ่มแล้วก็แบบละลายในปาก คือเครื่องเทศคือแน่นมากๆ บอกเลยว่าเด็ดที่สุดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดบ้านแกงนะคะ ทุกคน อันนี้ให้พี่โซ่ชิมนะคะ พี่โซ่บอกว่ารสชาติจะเหมือนแกงเขียวหวานนิดๆนะคะ นี่มาพร้อมไข่เค็มแบบนี้เลย แล้วก็ไก่ทอดนะคะ บอกเลยพี่โซ่คือชอบมาก เพิ่งออกคีโตมานะคะ ก็จัดให้เลยนะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกมัชเมลโล่นะคะ ที่น้องซูมเขา request มาว่าอยากกินค่ะ เขารีวิวกันเยอะมากนะว่าร้านนี้อร่อย จัดเต็มเลยค่ะนี่ ให้นั่งกินไปเพลินๆ แล้วแม่ก็แบบว่านั่งกินไปคุยไปนะคะ เหมาะมากๆเลยที่จะแบบว่าพาครอบครัวมากินค่ะ นี่บรรยากาศภายในร้านเขานะคะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มกันเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยตบท้ายด้วยบัวลอยไข่หวานบ้านแกงค่ะ เขาปิดทองมาให้ด้วยนะคะทุกคนเหมือนฝังลูกนิมิตมาให้เลยนี่ดู
น่าอร่อย
ให้น้องแพ็คชิมให้นะคะ